มัน <coughs> ทำการปลูกนะคะ ใช้ถือขางมาหลับแบบนี้ <coughs> ปลูกสมุน บ่พอจังหาใส่ไม้อีก พ่อใหญ่ปลูกบ่ได้หอดไสดอกพ่อใหญ่ ยังแท็ก ปลูกสมุน บ่พอจังหาใส่ไม้อีก พ่อใหญ่ปลูกบ่ได้หอดไสดอกพ่อใหญ่ ยังแท็กปลูกสมุน บ่พอจังหาใส่ไม้อีก พ่อใหญ่ปลูกบ่ได้หอดไสดอกพ่อใหญ่ ยังแท็ก <laughs> สวัสดีค่ะ มาเก็บละมันจ้าทุกคนจ้ามาเก็บละมันช่วยกันนะคะ ตัดแล้วก็ต้องเก็บละมันใส่กระสอบค่ะ เพื่อจะเอาไปแช่น้ำยาเร่งรากแล้วก็ทำพอดี มาคืออยู่อำเภอก็จะเลิกไว้แน่ เขามาส่ง บ้านนี้ บ้านสุดท้าย ก็อยากสาแหน่บ้านนี้แล้วกลับไปเขาบ้านลำโพงสุดท้ายมอ <laughs> สวัสดีค่ะ มาเก็บละมันจ้าทุกคนจ้ามาเก็บละมันช่วยกันนะคะ ตัดแล้วก็ต้องเก็บละมันใส่กระสอบค่ะ เพื่อจะเอาไปแช่น้ำยาเร่งรากแล้วก็ทับซองกระซ้ำเขาจะไปซองเด็กหน่อยเมด รถกระซ้ำ แต่ว่ากะค่ำแล้วเนาะ จักสิมีรถ อันนี้ทางอำเภอเขาจังหวัดหรือบ่ คันส่งมามื้อนี้พอดีเลยเนาะ แต่ว่าก็ค่ำแล้วเนาะ จักสิมีรถ แต่ว่าก็ค่ำแล้วเนาะ จักสิมีรถ มาซอยเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานได้ โรงเรียนจังหวัดก็เป็นโรงเรียนแบบ มีรถ แต่ว่าก็ค่ำแล้วเนาะ จักสิมีรถ ปลูกส่ำนี้ บ่พอจั่งหาใส่ใหม่อีก พ่อใหญ่ปลูกบ่ได้ฮอดไสดอกพ่อใหญ่ ยังแท้ แต่ว่าก็ค่ำแล้วเนาะ จักสิมีรถ อันนี้ทางอำเภอเข้าจังหวัดหรือบ่ คันส่งมามื้อนี้พอดีเลยเนาะ มัน <coughs> พอดี บ่คืออยู่อำเภอ อำเภอก็จะเลิกไวแน่ พอดี บ่คืออยู่อำเภอ อำเภอก็จะเลิกไวแน่ ทำการปลูกนะคะ ใส่ถือขางบ่ล่ะบัดนี้ แต่ว่าก็ค่ำแล้วเนาะ จักสิมีรถ <laughs> สวัสดีค่ะ มาเก็บละมันจ้าทุกคนจ้า มาเก็บละมันช่วยกันนะคะ ตัดแล้วก็ต้องเก็บละมันใส่กระสอบค่ะ เพื่อจะเอาไปแช่น้ำยาเร่งรากแล้วก็ทำ เผามาเก็บละมันซอย <laughs> แต่ว่ามันก็เลิกค่ำอยู่ดอกโรงเรียนน่ะ มันไกลโพด ก็ซ้ำมาฮอดก็มืด เขามาส่ง บ้านนี้บ้านสุดท้าย ก็อยากสาแหน่บ้านนี้แล้วกลับไปเขาบ้านลำโพงสุดท้ายหมอ กับเผามาเผามาเก็บละมันซอย <laughs> แต่ว่ามันก็เลิกค่ำอยู่ดอกโรงเรียนน่ะมันไกลโพด ก็ซ้ำมาหอดกับมือ มัน <coughs> แต่ว่าก็ค่ำแล้วเนาะ จักสิมีรถ อันนี้ทางอำเภอเขาจังหวัดหรือบ่ คันส่งมามื้อนี้พอดีเลยเนาะ อัน มาแบ่งโทรมาเพิ่นว่าสิบอกให้ลูกชายเพิ่นเผา เลิกเรียน เผาเลิกแล้ว สวัสดีค่ะ มาเก็บละมันจ้าทุกคนจ้ามาเก็บละมันช่วยกันนะคะ ตัดแล้วก็ต้องเก็บละมันใส่กระสอบค่ะ เพื่อจะเอาไปแช่น้ำยาเร่งรากแล้วก็ทำกาแฟเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานได้ โรงเรียนจังหวัดก็เป็นโรงเรียนแบบ มีรถรับส่งก็ซ้ำเขาจะไปส่งเด็กน้อยหมด รถก็ซ้ำ สวัสดีค่ะ มาเก็บละมันจ้าทุกคนจ้ามาเก็บละมันช่วยกันนะคะ ตัดแล้วก็ต้องเก็บละมันใส่กระสอบค่ะ เพื่อจะเอาไปแช่น้ำยาเร่งรากแล้วก็ทำปลูกซอยมาอื่น เด็กสมัยกระปุกสมัยตัวละมัน มันไม่น้อย มันไม่หลาย มันไม่ละมัน ทำการปลูกนะคะ ใช้ถือขางมาหลับแบบนี้ แล้วก็สิแล้วในทางนั้นทางคนก็ยัง คิดว่า พอดี บ่คืออยู่อำเภออำเภอก็จะเลิกไวแหน่ ไปส่องทางอื่นหมดก่อน วันนี้ก็ค่ำวันนี้ แต่ว่าก็ค่ำแล้วเนาะ จักสิมีรถเอาโปกซอยมื้ออื่น เด็กสมัยกระโปงสมัยตัวละมัน <laughs> มันมีน้อย มันบ่มีหลาย มันบ่มีละมัน